Later.
โอเค เอาแล้วครับผมก็สวัสดีคนด้วยนะครับผมอยู่ผม MRGullit นะครับผมโอเคตอนนี้สำหรับคลิปวันนี้เกมของ Roblox ครับแบบ All Star Tower Defense เช่นเคยนะครับผมโอเคตอนนี้สำหรับคลิปวันนี้การ review ตัวละครเนาะซึ่งตัวละครที่ผมเลือกมา review นี้ตัวละครที่ชื่อว่าไจโรนะครับนะซึ่งก็เป็นตัวละครที่อ่ามาจากเรื่อง JoJo นะครับแล้วก็เป็นตัวละครที่เป็นเหมือนกับไอตัวชิ้นส่วน drop มันอยู่ใน raid เดียวกับตอนที่เราทำตัวของจอห์นนี่ตัวนี้ตัวนะใน raid ของ World Champion นะครับผมนะนี่เลยมันจะมีโอกาส drop ทั้งหัวใจแล้วก็เป็นมีโอกาส drop ไอตัวลูกบอลที่ไว้ craft ไจโรด้วยทุกคนนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าโอกาส drop นี่มันกี่เปอร์เซ็นต์ทุกคนนะแต่วิธีการอีโวเนี่ยผมก็เอาไว้ตอนต้นคลิปแล้วนะก็ไปลองไปหาดูได้ทุกคนนะแล้วก็ขอให้โชคดีในการในการหาไอ้ลูกบอลสีเขียวนะเพราะว่าเท่าที่ลงมาแม่งออกยากเหมือนกันทุกคนนะโอเคมาดูสายเริ่มต้นของตัวของไจโรกันหน่อยแล้วกันนะเป็นตัวละครที่ตีธาตุพืชนะครับผมแล้วก็มี Blessing นะมีเอฟเฟกต์กดเลยนะครับนี่ไหมแล้วว่าค่อนข้างเท่ดีนะ stand มันเป็นชื่ออะไรผมก็ไม่รู้ว่าแต่ดูแล้วก็ดูจี้ดีนะครับผมอ่าแล้วก็มีตัวตัวละครตัวนี้เป็นตัวที่อ่ามีท่าไม้ตายด้วยนะทุกคนนะแล้วก็เป็นตัวที่ตีพื้นนะครับราคาแปดร้อยถือว่าก็แพงไปหน่อยแต่ก็พอได้นะ damage หมื่นสามพันหกร้อยก็ถือว่าค่อนข้างแรงดีนะ speed อยู่ที่ หกจุดห้า วิก็ช้าไปหน่อยแต่ก็ระยะอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรถือว่าคงที่นะครับผมแล้วก็ Attack Speed Boost เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็เป็นตัวที่ถ้าเกิดไว้บนไหล่ leader เนี่ยเขาจะเพิ่ม Attack Boost สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็ถือว่าให้ damage ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผมโอเคแล้วก่อนที่เราชมคลิปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะโอเคเอฟเฟกต์อันหล่อเท่ของเจเลยครับผมไป
A few moments later.
โอเคมาโทษนะตัดเข้ามาในเกมตัวไจโรตีเป็นแบบไหนทรงกลมด้านในนะผมนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเพิ่มเลือดสักนิดนึงตัวนะสักเท่าไหร่ดีสักแสนนึงแล้วกันนะนี่แสนหกไปเลยมามาตียังไงก่อนดีวะไจโรนี่เป็นตัวละครฝั่งดีๆหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะแต่มันปาบอลทีมันจะเกิดพายุหมุนเลยว่ะเออใช้ได้ใช้ได้เหมือนจะดีนะดูทรงนะมาขั้นแรกนะอยู่ที่อ่า สองพันสี่ร้อย นะเพิ่ม damage จาก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย เป็น สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ตัวนะปาบเขาให้กดป้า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 เลยอันนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะผมมาขั้นที่สองเพิ่ม damage จาก สี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย เป็น เก้าหมื่นสี่พันสองร้อย นะราคา สามพันสองร้อย โอเคก็ยังเหมือนเดิมต่อไปขั้นที่สามเพิ่ม damage จาก เก้าหมื่นสี่พันสองร้อย เป็น หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับผมนะแล้วก็ speed attack นี่จะโดน buff นะจาก หกจุดห้า วิเป็น สี่จุดห้า วิทุกคนนะแล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก ห้าสิบ เมตรเป็น หกสิบห้า เมตรนะในราคา ห้าพัน นะครับผมโอเคดูเหมือนจะใช้ไม่แพงนะมา แปดแสนเลยทีนี้อุ้ยโอเคโจมตีแบบใหม่โจมตียังไงโอเคระเบิดนี่เลยเท่กว่าพายุนิดนึงนะครับผม <laughs> มาต่อไปขั้นที่สี่นะเพิ่ม damage จาก หนึ่งแสนสามหมื่น เป็น สองแสนสองหมื่นเก้าพัน แล้วก็ระยะการโจมตีจะเพิ่มขึ้นเอ้ยไม่ใช่ระยะโจมตีดิเรียกว่าราคาจะเพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมแหมจะเพิ่มเป็นระยะเฉย โอเค ดูสิโอเคนี่ยังเหมือนเดิมนะต่อไปขั้นที่ห้าเพิ่มไปจาก สองแสนสองหมื่นเก้าพัน เป็น สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เนาะแล้วก็ speed attack จะจะโดน buff ขึ้นนะจาก สี่จุดห้า เป็น สี่ วิเนาะแล้วก็การโจมตีเนี่ยจะเพิ่มขึ้น จาก หกสิบห้า เป็น แปดสิบ เมตรด้วยแล้วก็การโจมตีเป็นแบบไหนด้วยนะเป็น Let it rip นะในราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมอ่าถูกปรับไม่รู้แน่นะ โอเคเดี๋ยวจะเพิ่มขึ้นจาก แปดแสน เป็นสัก สองล้านนะครับผม โอเค อ๋อปาบอลเยอะขึ้นนะสองลูกเลยนะมาต่อไปขั้นที่หกเพิ่ม damage จากอ่าหนึ่งไอ้สามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเป็นสี่แสนแปดหมื่นสามพันนะครับผมแล้วก็มีโจมตีแบบใหม่ด้วยนะในราคาหมื่นเจ็ดพันนะครับ โอเคแล้วก็มันจะมีท่าไม้ตายเพิ่มมาด้วยนะตอนนี้ โอเคเดี๋ยวไว้กดทีเดียวแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้มันตีเท่าไหร่สี่แสนแปดหมื่นสามพันเนาะ แล้วก็ขั้นที่เจ็ดจะเพิ่ม damage จาก สี่แสนแปดหมื่นสามพัน เป็น หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่น เนาะแล้วก็ Attack Cooldown เนี่ยจะโดน nerf นะทุกคนจากตีสี่วิเป็นตีแปดวิแล้วก็การโจมตีจากอ่าแปดสิบเมตรจะโดน nerf เหลือเจ็ดสิบเมตรนะแล้วก็การโจมตีจะเป็นไฮบริดนะครับผม ในราคา ห้าหมื่นห้าพัน โอเค ยังมีอีกแล้วนี่ เพิ่มเพิ่มหน่อยเพิ่มหน่อย โอเค แล้วก็อ่าตัวนี้นะทุกคนอ่าตอนนี้การโจมตีเป็นไงก็ ดูดีขึ้นนะ เอ โอ อี รอบวงแล้วก็ตี เอ นะครับผม มันดูแบบ เออ ดูจี๊ดนะสีมันเนี่ยน้ำเงินเขียวเอ้ยไม่ใช่น้ำเงินเขียวเหลืองเขียวนะผมนะ ใช้ได้มาต่อไปขั้นที่แปดเพิ่มไปจากหนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเป็นสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นนะราคาสองล้านสองล้านหนึ่งแสน ปราบก็ให้ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็ขั้นที่เก้านะเขาจะเพิ่ม damage จากสี่ล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเป็นเก้าล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นนะแล้วก็การโจมตีจะโดน buff นะจากเจ็ดสิบเป็นแปดสิบห้าทุกคนนะแล้วก็เพิ่ม อ่า skill หรือถ้าไม่ตายหรือเปล่าไม่รู้นะที่เป็นสแกนอ่าราคาสี่ล้านสาม โอเคนี่คือหมดแล้วนะผมนะเดี๋ยวเราจะทำการเพิ่ม อ่าเพิ่มเลือดหน่อยแล้วกันเอาสักหน่อยสิบร้อยโอ้ยพันหมื่นแสนล้านสิบล้านร้อยล้านไปเลยเหรอวะ โอ้โอ้โอ้เลยถือว่าเยอะนะเนี่ยนะลดลงหน่อยแล้วกัน สักร้อยล้านแล้วกันนะทุกคน โอเคตอนนี้ตัวของไจโรเราก็อ่า damage อยู่ที่สิบล้านนะตีไปสิบล้านเลยกลมๆแล้วก็กด ulti ไป ulti อันนี้ของไจโรนั่นเหมือนจะเป็นการทำให้ติดสถานะด้วยนะสำหรับตัวพวกนี้นะหรือไม่ก็มันจะเพิ่ม damage ตัวเองเนี่ยนะโอเคกดปราบก็ให้ โอเคทำให้ติดสถานะแล้วมันก็จะตีเหมือนตีแบบ double นะตีแบบแรงขึ้นคูณสามนะถ้าผมจำไม่ผิดเออแล้วก็ อ่าอ่าถ้าจำไม่ผิด ในตัวของไอ้ Break Your Ball เนี่ยมันก็ทำการแบบว่าทำให้เพิ่มสถานะกับหยุดเวลาด้วยนะแต่ผมอย่างที่บอกไปว่าผมไม่ชัวร์ว่ามันเฉพาะจากตัว JoJo หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมนะทำให้หยุดเวลาแบบนานขึ้นไปอีกสองวินะครับผมถือว่าดีนะครับ สิบล้านนี่ตีแบบ double นะเนี่ย ถือว่าใช้ได้แจ่มแมวเลยแหละ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการ เพิ่ม summon เพิ่มนะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตัวที่มีสถานะ เพราะว่าตัวสแกนสแกนเป็นตัวที่เอาไว้ล้างสถานะนะผมนะ เดี๋ยวผมจะเอาเป็นไทโคลนแล้วกัน ไทโคลนเลือดสักร้อยล้าน แต่ว่าไม่ต้องละมันเยอะเกินนะครับ เอาสักประมาณอ่ายี่สิบสี่ สิบเจ็ด สิบสอง อ่าเอางั้นเอาสักยี่สิบสี่แล้วกัน ดังดีนะครับผมนะ โอเค ด้วย ulti อันสุดท้ายนะที่เป็นสแกนเนี่ยเราจะทำการล้างสถานะของตัวโคลนครับผมนะ เป็นตัวพวกที่มีสถานะนะ มันก็จะล้างเลยนะผมนะ กดป้าบก็ให้นะไหมมันก็จะล้างเลยนะผมนะ คล้ายๆริมูรุนะผม แต่ตัวนี้อืมถ้าเอาไปเทียบกับริมูรุผมไม่แน่ใจว่ามันจะดีหรือเปล่า แต่ที่แน่ตัวนี้มันสามารถเอาไป combo กับตัวหยุดเวลาได้ไง ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีๆเหมือนกันแล้วกันนะผมนะสำหรับตัวของไจโรตัวนี้ตัวนะ โอเคมาทีนี้เรามาทำการ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนแล้วกันนะสำหรับตัวของไจโรนะครับ และทีนี้นะเดี๋ยวเราจะบอกใหม่นะเป็น ulti อันนี้เนี่ยมันคือการทำให้ตัวละครที่เดินมาเนี่ยมันติดสถานะแล้วมันก็จะตีแรงขึ้นนะครับผมอาจจะคูณสองหรือคูณสองนี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ตอนที่ดูน่าจะตีแรงขึ้นคูณสามแล้วนะสมมติตีหนึ่งล้านปรากฏ ulti ไปก็ตีเป็นสามล้านอะไรอย่างนี้เลยเนาะถือว่าตีแรงขึ้นเนาะในส่วนสเก skill ของสแกนเนาะเป็นตัวละครที่อ่าไม่ใช่ตัวละครเด็กเป็น ulti ที่เอาไว้ล้างลบล้างสถานะนะแต่ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกอ่าเฉพาะโคลนหรือตัว desolate อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเท่าที่ลองมานะโอเคทีนี้เราทำการ buff สามร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ damage มันอยู่ที่เก้าแปดเจ็ดนะกับระยะอยู่ที่แปดสิบห้าอ่ะเรามา buff แบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ป้าบให้ตอนนี้ damage ของไจโรอยู่ที่สามล้านสามสิบเก้าล้านห้าแสนทุกคนนะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็น ulti ใช่ไหมก็จะคูณสามไปอีกอะก็เกือบร้อยล้านนิดๆทุกคนนะแล้วก็ระยะอยู่ที่หนึ่งร้อยสองเมตรนะก็ถือว่าค่อนข้างตีแบบไม่ถึงกับไกลแต่ก็ถือว่าโอเคแต่ว่าใช้ได้อย่างเหมือนกันสำหรับตัวนี้ทุกคนนะโอเคนะทุกคนตัวนี้ก็มันเอาไว้ combo ได้ด้วยกับตัวหยุดเวลานะอันนี้คือย้ำรอบที่สามหรือสี่ไปดูตัวนะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบจบที่แล้วกันนะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับผมด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับผมไปเว้ย